สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee แล้วเราก็ได้กลับมาเล่น Submerged กันอีกแล้วนะครับ ใน part นี้ใครจะตกน้ำตายหากันนี่ก็ไปดูเลยครับเอาละครับทุกคนเราต้องไปหาน้ำดื่มให้กับทาคู ทาคูนะครับทาคูต้องการน้ำดื่ม เราจะไปหาน้ำที่ใดแล้วเมาส์ก็มาอยู่หน้าจอกู โอเคเราไปสองที่ใช่ไหมไปเอากล่องมาสองที่แล้วต้องไปหาอีกที่หนึ่ง โอเคขึ้นเรือไป ไปเอ้ยนั่นมันปลาโลมาเอ้ยไม่ปลาโลมา <laughs> นี่มันปลาวาฬ ตอนนี้เรากำลังไปทางซ้ายโอเคทางซ้ายดูสิ ทางนี้ไปแล้วขึ้นงั้นไปแล้ว part ที่แล้วนะ อุ้ยอุ้ยอะไรเสียงดังว่าปลาปลาวาฬ โอเคอันนี้เราต้องหาทางขึ้นไปบน ตึกใช่ไหมเฮ้ยมียางด้วยวะ ต้องหาทางถ้าเพราะว่าผมคิดว่าไอ้พวกกล่องนะ มันน่าจะอยู่บนตึก ไม่แม่งไม่มีทางอยู่บนน้ำแน่ ปลาวาฬมันจะทำอะไรเราปะวะมันจะกินเราหรือเปล่า ไม่รู้ นะครับตอนนี้เราก็เฮ้ย จับอะไรได้วะปลาบิน สัตว์อ๋อปลาบินโอเค เราเจอสัตว์หนึ่งสัตว์แล้ว ทั้งๆเราก็เห็นแต่ part part ที่แล้วก็เห็นนะแต่มันไม่ยอม unlock ให้แม่งมา unlock ให้ตอนเนี้ย หาทางขึ้นดอกไม้สีแดงอยู่นะวะ ไม่มี Atlas Island ไปมายังวะ น่าจะยังนะ ใช่ไหม ยังไม่ไปครับโอเคไปเก็บกัน ไปเอาเครกเก็บ แม่งต้องปีนแล้วครับ Assassin's Creed แม่งละมึง Atlas Island กระโดดขึ้น ก็นะครับตั้งแต่ผมเล่นเกมผมรู้สึกว่าใจผมโคตรจะพักผ่อนเลยครับ เล่นเกมโหดร้ายมา หลายหลายครั้งแล้วตอนนี้ก็ เกมนี้ก็ ทำให้รู้สึก สบายใจ ยังไม่มีการสู้อะไรทั้งสิ้นตอนนี้ เล่นเกมแล้วก็ฟังเพลงไป อะไรจะมีความสุขขนาดนี้ <laughs> ไม่ต้องแปลด้วย <laughs> ไม่ต้องแปลให้ปวดให้ปวดกระบาล เพราะเกมมันบอกแค่ภาพแล้วผมก็ต้องอธิบายให้ฟังแค่นั้น โอเคทางขึ้น ข้างบนนี้มีไหมไม่มีอ่ะขึ้นตรงนี้แล้วกัน แฮะ โอเคกล่องอยู่ข้างบนนั่นไงมันบอกมันแผนที่เข็มทิศ ไป ขึ้นได้ไหมไม่ได้โอเคไปทางซ้าย เด็กผู้หญิงนี้แม่งปีนเก่งว่ะ แม่งไม่ได้คนธรรมดาแม่งเป็นชาวเผ่า นักปีน แล้วตึกแม่งก็โคตรสูงเลย แล้วผมก็สงสัยว่าทำไมในโลกเนี้ยมีแค่สองคนเนี้ยที่รอดชีวิตอยู่ แล้วคนอื่นก็กลายพันธุ์เหรอเป็นเอเลี่ยนตัวประหลาด อ่าเจอกล่องแล้วเว้ย กล่องเสบียงอาหาร มีน้ำโอเคเจอน้ำแล้วครับทุกคน เหลือกี่กล่องเนี่ยเหลือประมาณเจ็ดกล่อง โอ้ อ้าวแม่งมาเพิ่มสองตัวแล้วเว้ย มาสองตัวเลยเสือ โอเคน้องหิวน้ำให้น้องกินน้ำ กินยัง อะไร กินน้ำต้องสวดมนต์ให้น้องด้วยเหรอ หรือน้องจะเป็น ชายกวัก แม่ตายเหลือแต่พ่อพ่อแดกเหล้าพ่อเมาแล้วก็ไปล่า แล้วพ่อหายไปจากบ้านอืม <laughs> อะไร พ่อเมาออกไปล่าสัตว์เนี่ย <laughs> ก็นะครับถ้าใครยังไม่ดู part เลยนะครับแม่เราก็ตกน้ำตายครับ พายุพัดแม่เราตกน้ำจากเรือ โอเคต้องหาอาหารป้อนน้อง น้องถ้าอาการดีขึ้นอ่ะลุกมาช่วยพี่ก็ได้นะ ให้กูหาอยู่คนเดียวโอ้ รู้สึกว่ายิ่งหาของไอ้พวกเอเลี่ยนนั้นแม่งยิ่งมาเพิ่มขึ้นนะ แบบว่าผู้หญิงเฮ้ยมีเด็กผู้หญิงอ่ะผสมพันธุ์แม่งดีกว่า ไอ้สีส้มๆนั่นมันคืออะไรวะ Secret อ๋อพวก Unlock ไอ้ story เกี่ยวกับเมือง แต่เราจะไป main story ก่อนครับเราจะไม่เก็บพวก Unlock สักเท่าไหร่ถ้าเจอก็จะเก็บ ไม่เจอก็ไม่เก็บ Library มาแล้วอ่ะตรงนี้ที่ใหม่ ป้ายโฆษณา The Princess and the Golem Golem แล้ว แล้วก็เจ้าหญิงอะไรป้าย Landmark พื้นที่โฆษณา โอเคต้องมีทางขึ้น ดอกไม้สีแดงอยู่ไหน ดอกไม้สีแดง รู้เสียงแล้ววะ ทุกคนดูครับ ถ้าแม่งมีปลาหมึกยักษ์ ปลาฉลามยักษ์ เออเกมนี้แม่งยังไม่ใช่เกมที่พักผ่อนอย่างแน่นอนครับ เป็นเกมรอดชีวิตนะครับ คืออยากเล่นเกมพักผ่อน นี่คือโรงแรม เวล เวลดิส วิดิส วิไดส์ วิดิสดีกว่าวะ ไดส์ ไดส์ ไดส์น่าจะฟังดูดีว่ะ ตรงนี้ไปได้ว่าขึ้น อ่า โอเค ปีนขึ้นไปเลยน้อง ถ้ามันพังเบี้ยวขึ้นมาแม่งตกน้ำโดนปลาวาฬกินเลย ปลาวาฬในเกมนี้กินเนื้อเปล่าวะ พี่เรามีนมมาสงสัย เออ ก็มีนมนี่ นะครับ ก็ถ้าเล่นตัวละครผู้หญิงนะครับ เราต้องสำรวจให้ทั่วครับ เพราะว่า เราต้องคุ้นเคยกับร่างกายตัวละครแล้วครับ โดยเฉพาะตัวละครผู้หญิงที่เราเล่นนะครับ จำไว้นะครับ นี่คือกฎการเล่นเกมผม ดูให้หมดครับ ถ้าเป็นตัวผู้ชายเหรอ ช่างแม่งเหอะ แม่งใส่อะไรก็ช่างแม่ง แล้วทำไมกูขึ้นขึ้นลงลงวะเนี่ย ขยับไปดิ ไปทางขวา เออ ไปอีกใช่ไหม โอเค ไปสุดนู่นเลย สุด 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 อื้อหือ ดีนะนี้แม่งไม่ค่อยสูงมากเท่าไอ้ครั้งนู้นอ่ะ ครั้งนู้นแม่ง สูงชิบหาย กว่าจะขึ้นมาถึงนี่ โอ้โห รู้สึกนี่ก็จะสูงเหมือนกันเลย <laughs> ลงได้ไหม เกมนี้เต็มไปด้วย เอ่อ เพลงนะครับ เล่นแม่งเพลงตลอดทั้งเกมเลย คือเอาเวลา เอาเวลาไม่ต้องมีเสียงพากย์เอาไปลงที่เพลงที่น่าฟังดีกว่า เพราะบางครั้งเกมมันก็คงไม่จำเป็นต้องมีเสียงพากย์เสมอไปหรอกมั้ง ให้คนเล่นได้ใช้หัวสมองบ้างครับ เพราะถ้าคนเล่น ถ้าเล่นเกมไม่ต้องใช้หัวสมองคิดก็ มันก็หนุกอีกแบบหนึ่ง แต่บางคน บางคนอาจจะไม่ชอบไง ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเก่งนะไอ้พวกเกมใช้หัวสมอง ชอบไปติด <laughs> นั่นใครอะ เห็นเอเลี่ยนไหม ไปถามได้วะ เดี๋ยวแม่งต้องหนีแอบ แอบหนี เพราะมันกลัวเรา นั่นไงกูว่าแล้ว เอเลี่ยนเว้ย creature creature แล้วมันก็จะหายไปใช่ไหม หายไป มันอยู่รอบตึกปะวะ โอ้โห ดูจากข้างล่างตึกแล้ว เยสโล โห อ่า เจอ secret แล้ว เจอกับเมือง น้ำท่วมตึกท่วมเมือง แล้วน้ำก็ลดลงเหรอ งงเว้ย ยังเก็บไม่หมด ป่ะ เราต้องไปขึ้นข้างบนนู่นเลย มันวิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอแวะ ทีนี้ เออ มียายสไปเดอร์แมนยิงขึ้นไป ไม่งั้นก็อะไรวะ เท้า เท้าที่กระโดดสูงๆได้อะ เหมือน กบอะ ทางนี้มันทางไปปะวะ เออ ใช่มั้ง เออ ใช่ น่าจะใช่ หรือเปล่า ไม่รู้ เหมือนมันลงไปว่ะ เออ นั่นไงทางขึ้น โอเค ทางไป ถูกต้องครับเพื่อน ไป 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 กระโดด กระโดด แม่งไม่ยอมกระโดด โอ้ย ที่จับแม่ง ชันขนาดนั้นยังจะขึ้นได้เหรอวะ Secret แล้วน้ำก็ท่วมเมืองมากขึ้น เออ งง โอ้ โอเค มีท่วมมากก็ไปท่วมน้อย เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ผมหลงทางหรืออะไรวะเนี่ย นั่นมันทางลงไง ใช่ไหม เออ นั่นแม่งทางลง งั้นก็ไปอย่างนี้แล้วกัน เอาโอ้โอ้โอ้จะขึ้นทำไมล่ะ คุณเธอแค่ เออ เราขึ้นไปทางไหนไปดูก่อนเริ่มต้นแม่งตามเอเลี่ยนจนลืมเลยมาตรงไหน เรามาจากตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ไป ทางขวานี้ รู้สึกว่าทางนี้มีทางขึ้นนะ นั่นไงใช่แล้ว มาขึ้น ขึ้นไปเอากล่องเสบียง แฮกแฮกแฮกแอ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 ก มี secret อีกไหม เหลือแค่จุดเดียวเหรอ เหลือแค่จุดเดียว ไหนงั้นลองวนดูแล้วกัน เผื่อมันจะมี secret ผมก็สงสัยนะว่า เมืองนี้มันมีประวัติอะไรบ้าง ข้อสงสัยนี่ทางตันไงกูมาทำไมวะ เพลงมาอีกแล้ว ดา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  ดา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  ดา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  Secret อยู่ไหน เฮ้ยนกอ้าวไปแล้วนกบอกไม่ชอบมึงไปไกลกู เราจะมาถึง Secret ซิกโอ้มี Secret ตั้งสี่ สองจุดเลยเหรอ ตรงนี้มีป่ะไม่มีโอเค งั้นขึ้นแมงบนแบบกล่องเสบียง เสบียง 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 ตรงนั้นทางตันไปไม่ได้ นี่นั่นมันผึ้งอะไรวะเนี่ยมีผึ้งด้วยเหรอ ไปได้ปะจนจะโดนผึ้งต่อยวะโอ้ผึ้งแดกกูเลยโอ้โอ้ บอกไม่เอาตัวเหม็นไม่ยุ่งกับมึงหรอก <laughs> ผึ้งแม่งใจเลยไม่ยอมแดกกู โอเค Secret อ่ะไม่มี เยี่ยมไปเลย มึงจะไปเอากล่องทะเบียนเตอ ปีนสูงอันนี้ไม่ได้หรอวะ ปีนไม่ได้เอาเวรกรรมโอ้โห ไม่เสียมั้งเหรอวะ ฮะ มันก็ไปเลยก็ขึ้นข้างบน เฮ้ย เอาจริงนะมันปีนขึ้นข้างบนได้แต่แม่ง เกมแม่งไม่ยอมปีนไอ้ห่า <laughs> นกทำลายเย็ดกันอยู่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าไปแล้วเอ้ยขาดความสุข นกกำลังผสมพันธุ์อยู่ เย้เจอกล่องแล้วเว้ย หาหานะครับ ก็ทุกครั้งที่เราเจอกล่องเสบียงนี่หมายความว่าเราจะเจอของเราต้องการครับ ต้องการอาหารก็จะเจออาหารในกล่องเสบียงครับเยี่ยมไปเลยครับ เหลืออีกหกกล่องไว้ สามตัวโอเค เออ จะโดนลุมปั้มหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ น้องกินอาหารแล้วน้องตื่นได้ยังวะ ให้อ้าวจับนมพี่สาวอีกอ้าว น้องมึงลามก พี่สาวออกฟินแล้วอ่ะคุณนอนดีกว่า ฟินให้น้องจับนม โอเคพ่อดื่มเหล้านั่นพ่อหรือแม่พ่อดื่มเหล้า อ๋อพี่จับเหล้าขึ้นมาพี่ก็โยนเหล้าแล้วพ่อก็ตกใจแล้วพ่อก็ไล่พี่สาวออก ปัญหาครอบครัวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกรอบ อ้าวไม่มือเลอะโอ้ ไม่มือรถสีสีฟ้า พี่แม่งฟิน
Thanks anyway,
แล้วมันฟินใส่มือตัวเอง
Mister Banks.
โอ้ นะครับก็ไม่ควรตกเบรกในเกมนะครับ โอเคพี่โอเครู้สึกว่าพ่อมันออกไปล่าใช่ไหมมันก็ทิ้งเหล้าไว้ตรงเตียงนะแล้วพี่สาวมันก็เอาเจอเหล้ามาแล้วพี่สาวเหมือนเหมือนมีหยักหยักแบบโมโหว่าทำไมพ่อดื่มเหล้าแม่งเลยเอาเหล้าปาทิ้งเปี้ยงอะพ่อแม่งกลับมาบ้านพ่อแม่งโกรธนะครับแล้วก็ไล่พี่สาว ไล่ <laughs> ไล่แทงพี่สาวครับไล่แทงคือใช้หอกแทงครับไม่ใช่เอาหำแทงนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับกูเข้าใจผิดตลอดนะครับนะก็นะครับนั่นนั่นก็คือ Submerged ใน part นี้นะครับเราก็ได้ไปหาเสบียงอาหารให้น้องกินนะครับแล้วตอนนี้เหมือนว่าน้องแม่งกำลังอืดครับก็โดนแมลงวันพึ่งอะไรหาตอนเขาแม่งเหม็นนะครับไม่ยอมอาบน้ำมาหลายวันนะครับถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยครับผมชื่อ Nopee แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ใน part หน้าเพียว